มาติดตามการลงทุนกับ Money Wise ค่ะ เราพูดถึงหุ้นสื่อสารมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ แล้วก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างยากแล้วขณะนี้สำหรับหุ้นสื่อสาร เพราะว่าเป็นขาลงมาโดยตลอด นักลงทุนบางท่านบอกเข็ดขยาดไปแล้วกับการจับตาจ้องมองกลุ่มนี้ แต่ว่าถ้ามองไปยาวๆค่ะ หุ้นสื่อสารยังไงเขาก็ยืนยันว่าจะต้องต่อสู้ในสนามนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็จะต้องลงทุนขยายโครงข่ายด้วย เพราะฉะนั้นเม็ดเงินมหาศาลตรงนี้ ในระยะยาวแล้วก็ต้องไปตกกับกลุ่มบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องวางระบบโครงสร้างคมนาคมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูหุ้นในกลุ่มนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง Money Wise วันนี้คัดเลือกมา 4 ตัวนะคะ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงจากบรรดาโบรกเกอร์ทั้งหลาย เชียร์ซื้อหรือว่าเชียร์ให้เก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวก็มีstory ที่แตกต่างกัน อย่างพรีเมียร์เทคโนโลยีตัวแรกมาเลยนะคะ หรือว่า PT เจ้านี้เป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์โครงข่ายที่มีฐานลูกค้าอยู่แล้วก็คือ True หรือ ดีแทค แล้วพอเรารู้ผลมาแล้วว่า True เป็นผู้รับใบอนุญาตเป็นผู้ชนะการประมูลถึง 2 ใบอนุญาต ก็มีสิทธิ์ที่จะมาใช้บริการ PT หรือว่า Premier Technology อยู่แล้วนะคะ ทาง Financier Cyrus ก็แนะนำให้ซื้อสะสมด้วยเป้าหมายราคา 15 บาทค่ะ แล้วก็มีการประเมินผลกำไรในปี 2559 ว่าน่าจะทำกำไรสุทธิสูงสุดทำสถิติใหม่นะคะ ทางด้าน PT ก็มีการขยายธุรกิจไปในเรื่องของการบริการศูนย์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ศูนย์สำรองข้อมูล หรือที่เรียกว่า Data Center ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ใหม่ในขณะนี้ด้วยค่ะ ขยับมาอีกหนึ่งตัวนะคะฮอตไม่แพ้กันกับ CSS ค่ะ หรือว่าตัวของ Communication System Solution นะคะ ตัวนี้เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างร้อนแรงในช่วงเมื่อวานนี้นะคะ ขึ้นมาประมาณ 0.5% ขออภัยค่ะ ขึ้นมา 14%นะคะ และวันนี้ก็ยังสามารถวิ่งขึ้นไปได้ต่อค่ะ มีฐานลูกค้าทุกเจ้าที่เป็นผู้ประกอบการสื่อสารนะคะ ทั้ง True ดีแทค แล้วก็ AIS ค่ะ งานหลักสำคัญนะคะทำเรื่องของฐานรากติดตั้งระบบเสาโทรคมนาคม และก็ยังมีบริษัทย่อยอย่าง Neon Works Communication ที่ทำธุรกิจบริการติดตั้งเสาสัญญาณ แล้วก็อุปกรณ์โทรคมนาคมอีกด้วย นอกจากลูกค้าหลักที่เป็นภาคเอกชนทั้ง 3 รายก็มี TOT เป็นลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นเจ้าแรกๆล่ะค่ะที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากตัวของ 4G ไปเต็มๆค่ะ ขยับไปต่อเลยนะคะ อีกหนึ่งตัวไม่พูดถึงไม่ได้แล้ว ceiling มาถึง 2 วันไม่น่าเชื่อ เมื่อวาน 30%วันนี้ตั้งแต่ประมาณ 10 โมงกว่าก็ชนเพดานไปเรียบร้อยนะคะ JTS หรือว่า Jasmine Telecom System ที่เป็นบริษัทลูกของ Jazz ค่ะ มองกันเลยนะคะว่าน่าจะได้งานจาก Jazz ที่ชนะใบประมูลขึ้น 900 เมกะเฮิรตซ์ไป หลักหมื่นล้านบาท เพราะว่าจะส่งผลให้รายได้ของปีหน้าเติบโตอย่างแรงนะคะ ตอนนี้แจ๊สเองเขามีเรื่องของโครงสร้างเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว แต่ถ้าจะรุกเข้ามาในธุรกิจมือถือ ก็ต้องสร้างโครงข่ายโทรคมนาคมมากขึ้นค่ะ และตัวของแจ๊สเองก็เป็นผู้วางระบบในเรื่องนี้นะคะ ขออภัยและตัว JTS นี่แหละค่ะที่เป็นบริษัทลูก เป็นผู้วางระบบในเรื่องนี้แจ๊สก็ไม่น่าจะไปใช้บริการคนอื่นคนไกลนะคะ ก็ต้องมาใช้บริการบริษัทลูกตัวเอง และยังมีธุรกิจการจัดเก็บข้อมูลแบบ Cloud Computing นะคะ ที่ลูกค้ากำลังมีความต้องการใช้งานอย่างมากด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันนะคะ เป็นเจ้าใหญ่ของไทยเลยสำหรับ iLink นะคะ ผู้นำเข้าแล้วก็จำหน่ายสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เขาเน้นขายวัตถุดิบเป็นหลักนะคะ มีสัดส่วนการขายสายสัญญาณใหญ่ที่สุดในประเทศ แต่ว่ายังมีบริษัทลูกอีกหนึ่งบริษัทก็คือ Interlink Telecom ที่เป็นผู้ให้บริการโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกเป็นส่วนประกอบที่ไปเชื่อมต่อระหว่างเสาโครงข่ายของผู้ให้บริการแต่ละราย ก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกเหมือนกัน ถ้าผู้ให้บริการจำเป็นต้องเร่งขยายโครงข่าย ก็จะทำให้บริษัท iLink นี่แหละค่ะได้รับรายได้จากค่าเช่าโครงข่ายมากขึ้นด้วย และสิ่งที่แตกต่างก็คือเขามีระบบอยู่บนถนนแล้วก็ทางรถไฟนะคะที่ทำให้ ระบบล่มได้ยากนะคะ ก็เป็นสถิติที่ดีของบริษัทว่าระบบไม่เคยล่มมาเลยตลอด 2 ปีนะคะนี่คือหุ้นแต่ละตัวที่นำมาทำความรู้จักกันสำหรับหุ้นวางระบบ เพราะจากค่อนข้างเป็นเชิงเทคนิคนิดนึง แต่ว่าพอ 4G มาแล้วนะคะ บริษัทเหล่านี้ก็เตะตาขึ้นมาทันทีค่ะ และช่วงสุดท้ายนะคะ เราไปสำรวจราคาล่าสุดกันเลยค่ะ ในช่วงเที่ยงนี้นะคะ ตลาดช่วงเช้า มีหุ้นบางตัวกระโดดขึ้นไปได้ต่อบางตัวก็ย่อลงมาแล้วค่ะ เริ่มกันที่ PT นะคะ Premier เทคโนโลยีขึ้นมาในช่วงเช้าไฮอยู่ที่9บาท75สตางค์แต่ว่าตอนนี้ย่อๆลงมาแล้วนะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่9บาท45สตางค์ค่ะ ขณะที่ CSS ราคาขึ้นไปต่อจากเมื่อวาน 14% วันนี้ขึ้นไปเกือบ 3% JTS แตะซีลิ่งตั้งแต่ในช่วงประมาณ 10 โมงกว่านะคะถึง 30% แล้วค่ะ ใครลงทุนหุ้นตัวนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ และสุดท้ายคือ iLink ค่ะ เปิดบวกได้ช่วงเช้า แต่ว่าตอนนี้ย่อๆลงมาแล้วท้ายสุดนะคะมาสรุปภาพรวมของหุ้นวางระบบสื่อสารกันหน่อยจากความเห็นของบล.กสิกรไทยนะคะ คุณกวีชูกิจเกษมบอกว่าเรื่องของการที่บริษัทเหล่านี้จะได้งานเข้ามาเนี่ยน่าจะเห็นอย่างชัดเจนจริงๆ เป็นครึ่งปีหลังของปี 2559 เป็นต้นไป เพราะว่าผู้ประกอบการคงจะต้องทำการวางแผนทำประชาพิจารณ์รวมถึงจัดจ้างจัดซื้อให้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ ถึงจะมีงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะฉะนั้นรอกันหน่อยละกันอย่าเพิ่งเร่งซื้อไป การที่ราคาบวกมามากขนาดนี้ถือว่ามองแง่บวกจนเกินไปนะคะ คงต้องเป็นหุ้นที่ลงทุนระยะยาวกันสักหน่อยค่ะ